พ่อ
ติ คิดฮอดอีแม่ติ
กดไป สวัสดีค่ะ ว่างหั้นนี้ลืมกดจ้า เอาใหม่ มื้อนี้ก็เดินทางมาซ้อมไลฟ์ที่8นะคะ ไลฟ์จะได้มารุมกันครั้งที่8ค่ะ วันนี้สิพาเบิ่ง
ไปเบิ่งแหน่เปียงแม่
บรรยากาศกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใดแหน่จ้า
มาหาข่อยเทิงสองตัว
ตอนนี้ก็ทยอยกันมาค่ะแม่ตู่มานั่งท่าก่อนหมู่
ผู้ใดดื้อ มีผู้ดื้อบ่นี่
แล้วก็มานั่งเว้ากับแม่สองคนบัดนี้แม่โยก็ขึ้นมา
มีผู้ดื้อบ่ลูก บักหล้าดื้อบ่
พี่แพร แม่ไฝ พี่ฟ้า แม่แด้ขึ้นมาแล้วค่ะ
สิงโตดื้อบ
ก็ยังอีกหลายคน่อยู่จ้า ที่บ่ทันได้ขึ้นมาค่ะ
สิงโตดื้อบ่
เตเลียติ
จ้าตัวนี้เป็นมาจากมาขี่เครื่องบินมา บ่แม่นหมาบ้านเราเด้นี่ พี่สิงโตนี่มาจากออสเตรเลียนะเนี่ยขี่เครื่องบินมา หนูเป็นหมาฟอร์มออสเตรเลียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่ามันเว้าไทยบ่รู้เรื่อง สำพ่อมันบอกว่าค่อยรู้เรื่องว่าติ
ออกเสียง
จักแล้วก็เลยเว้ากับแม่แด้ว่าแม่นี่มันหัวกะทักมานี่ มันว่ามันสิมาอยู่เด้อแต่สิมามื้ออื่นพะนะ มาอยู่สรุปกำนัน
ไออ่อนฮอดปากทางมันคออีกแล้ว ปากทางมันคอเอื้อยตั้งแต่หนูมาถึงไหน
คือบ่ไปหาป้าแด้พุ่นแม่ป้าแด้เอิ้นหาบัก
อีหลา
อุ้ย
หลาอยู่
มาหอดได้เหรอ
เนาะอิหยังกระดอเนาะค่ะ
ฮอดว่าหั้น
ได้นอนบ่
9 โมง
นอนอยู่ค่ะ
9โมงฮอดบ้าน
ป้าแด้ถามหาบักหลาอยู่ก็บ่ไปหาป้าแด้
เออเลยปล่อยให้นอน2 ชั่วโมงกว่า จั่งปลุก
เอาสเต็ปจอนใส่ก็ได้ แต่เราบ่จอดยังเทียดอกพี่วิว อย่างที่นครผมบ่ได้มา แบบคณะอื่นเพิ่นอยากมาที่เดี๋ยวนี้แหม ทักมาขอมาอยู่
ไอ้แม่นมากี่ไร่แต่ไร่สดแม่
แต่ว่าเสียงมันมีเติมมวนเนาะจริงๆแต่ของมันบ่ดัง
แม่นค่ะ
อยู่แล้วเหลือจริงๆ
ขออนุญาตสั่งก่อนนะคะ บ๊ายบาย